คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีครับ วันนี้เรามาฟังเรื่องหลอนๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันบ้างนะครับ โดยเหตุการณ์ที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนช่วงหนึ่ง ที่มุ่งหน้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตัดเข้าสู่จังหวัดพังงา ซึ่งตอนนั้นคล้ายกับว่าเจ้าของเรื่องกับแฟนกำลังขับรถมุ่งหน้าผ่านถนนช่วงดังกล่าว เพื่อจะกลับบ้านที่จังหวัดภูเก็ต แต่แล้วมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น นั่นก็คือพวกเขาหลงทางครับ และเส้นทางที่พวกเขาหลงเข้าไปนั้น มันอันตรายมากๆด้วย จนเรียกได้ว่าการหลงทางในครั้งนั้นของพวกเขา มันทำให้พวกเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดกันเลยทีเดียว กับเรื่องที่มีชื่อว่า ทางที่ไม่รู้จัก ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอหยิบยกเอาเรื่องราวหลอนๆของคุณแท็บ ซึ่งเขาได้เล่าเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อปีพ.ศ. 2563 เอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไปให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยเหตุการณ์ภายในเรื่อง มันเป็นประสบการณ์ตรงที่คุณแท็บไปเจอมาด้วยตัวเอง และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมบอกเลยนะครับ ว่าคุณแท็บเล่าเอาไว้ดีมากๆ อีกทั้งเรื่องนี้ยังถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากๆเลยล่ะครับ ซึ่งผมจะทำการแปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปให้อีกเหมือนเดิมนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2553 คุณแท็บเล่าว่าในช่วงที่เกิดเรื่อง เขาจำเป็นต้องเดินทางไปไปมาๆระหว่างกรุงเทพกับภูเก็ตบ่อยครั้ง จนเรียกได้ว่าในช่วงนั้น 1 เดือนเนี่ยเขาจะได้เดินทางอยู่แบบนี้ประมาณ 2-3 ครั้งเลยก็ว่าได้ และด้วยความที่เขาสัญจรผ่านถนนช่วงนี้บ่อยเช่นนี้ จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะหลงทางบนถนนช่วงดังกล่าวจนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่ง คุณแท็บได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวกับแฟนที่หัวหิน ซึ่งหลังจากที่ไปเที่ยวอะไรกันเสร็จสรรพแล้ว เขากับแฟนก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับภูเก็ต ซึ่งเส้นทางดังกล่าวในตอนขากลับ มันก็เหมือนกับที่ผมได้กล่าวมาในตอนแรก คือมันเป็นเส้นทางที่คุณแท็บเคยใช้สัญจรอยู่เป็นประจำ ในตอนนั้นคุณแท็บกะว่าจะเดินทางกลับกันในตอนเช้าๆและพยายามจะไปให้ถึงภูเก็ตไม่เกินทุ่มสองทุ่ม เนื่องจากในช่วงนั้นมันมีข่าวไม่ดีเรื่องการดักปาหินใส่รถในตอนกลางคืนเขาจึงเกรงว่ามันจะเกิดอันตรายหากรถของพวกเขายังแล่นอยู่บนถนนในตอนดึกๆแต่ก็ยังว่าแหละครับบางทีแล้วอะไรอะไรมันก็ไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้เสมอ เนื่องจากในช่วงเช้าของวันนั้นคุณแท็บกับแฟนพากันแวะซื้อของฝากนู่นนี่นั่นอยู่นาน และกว่าที่พวกเขาจะได้ออกเดินทางกันมันก็กินเวลาไปจนเข้าสู่ช่วงสายๆของวันเสียแล้ว คุณแท็บกับแฟนเริ่มเดินทางออกจากหัวหินเพื่อมุ่งหน้ากลับไปยังจังหวัดภูเก็ต โดยในช่วงกลางวันที่พวกเขาเดินทางกันมามันก็ดูปกติไปหมดทุกอย่างไม่มีอะไรที่บ่งชี้ว่าจะต้องไปประสบพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆแต่อย่างใด จนกระทั่งพวกเขาเดินทางกันมาถึงถนนเส้นหนึ่งซึ่งถนนช่วงนั้นจะอยู่หน้าเขื่อนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยที่คุณแท็บบอกว่าหากใครที่สัญจรผ่านเส้นนี้จะรู้ได้ทันทีว่าในสมัยนั้นมันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่2แห่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ปั๊มหนึ่งที่มีสภาพเก่าเอามากๆและด้วยความที่ปั๊มเก่าๆนั่นมันสัญจรเข้าออกง่ายคุณแท็บจึงเลือกที่จะแวะปั๊มดังกล่าว เวลาในตอนนั้นประมาณเกือบจะ6 โมงเย็นซึ่งบรรยากาศมันก็ไม่ได้ถือว่ามืดมากยังพอมีแสงสว่างจากพระอาทิตย์อยู่นะครับ หลังจากที่จอดรถอะไรเรียบร้อยแล้วคุณแท็บกับแฟนก็สลับกันลงไปเข้าห้องน้ำและซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเนื่องจากเวลาที่เดินทางไปตามต่างจังหวัดกับแฟนถ้าหากพวกเขามีการแวะปั๊มหรือแวะซื้ออะไรคุณแท็บก็มักที่จะไม่ดับรถแต่จะใช้วิธีการสลับกันนั่งเฝ้ารถแทน หลังจากที่คุณแท็บลงไปทำธุระส่วนตัวเสร็จ เขาก็กลับมาขึ้นรถแล้วสลับให้แฟนลงไปเข้าห้องน้ำสักพักหนึ่งเขาก็เห็นว่ามีรถเก๋งคันสีขาวขับเข้ามาจอดเทียบข้างรถของคุณแท็บ ก่อนที่เขาจะเห็นผู้หญิงลงมาจากรถคันนั้น4คน แล้วเดินผ่านหน้ารถเขาไปเพื่อไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งในตอนนั้นแฟนของคุณแท็บก็เดินสวนออกมาพอดีนะครับ เมื่อแฟนของเขาขึ้นมานั่งบนรถ คุณแท็บก็พูดเชิงแซวๆออกไปประมาณว่าเธอผู้หญิงกลุ่มนั้นน่ะแต่งตัวอย่างกับโคโยตี้เลยนะเธอว่าไหม คือคุณแท็บบอกว่าผู้หญิงทั้ง4คนที่เขาเห็นจะใส่ชุดเอวลอยสีดำๆแล้วก็หน้าตาดีทั้ง4คนอีกด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวแปลกกว่าเพื่อนโดยเธอจะสวมเครื่องประดับแปลกๆลักษณะคล้ายกับปะการังสีดำเอาไว้อยู่บนหัวซึ่งในตอนนั้นคุณแท็บก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ พวกเขาเริ่มขับรถออกมาจากปั๊มและออกเดินทางกันต่อซึ่งในตอนที่ขับรถออกมานั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าท้องฟ้าที่เคยสว่างในตอนแรกที่พวกเขาจอดแวะปั๊มบัดนี้มันได้มืดครึ้มราวกับว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะมา คุณแท็บตัดสินใจเปิดไฟหน้ารถแล้วมุ่งหน้าขับรถต่อไปตามทาง คุณแท็บบอกว่าปกติแล้วหากขับรถออกมาจากปั๊มประมาณ2กิโลเขาจะเจอกับแยกแยกหนึ่งซึ่งเขาจะต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอหนึ่งในจังหวัดพังงาแล้วค่อยเปลี่ยนผ่านไปยังจังหวัดภูเก็ตต่อ พอขับมาได้สักพักเขาก็ต้องประหลาดใจเนื่องจากเขากลับมองไม่เห็นแยกดังกล่าวทั้งๆที่คุณแท็บก็ไม่ได้ขับรถเร็วมากนะครับ ในตอนนั้นเขากับแฟนคิดว่าสงสัยพวกเขาจะคุยกันเพลินจนทำให้ขับเลยแยกดังกล่าวมาแน่ๆแต่อีกใจหนึ่งก็สงสัยอยู่ในใจนะครับถ้าหากพวกเขาคุยกันเพลินจนขับเลยแยกอย่างน้อยๆพวกเขาก็ต้องเห็นไฟเขียวไฟแดงที่แยกนั้นผ่านตาบ้างแหละเพราะว่าแยกดังกล่าวมันก็ไม่ใช่แยกเล็กๆก่อนที่คุณแท็บจะตัดสินใจจอดรถที่ไหล่ทางแล้วให้แฟนนำเครื่อง GPS ขึ้นมาเปิดดู ซึ่ง GPS มันก็แจ้งเส้นทางให้พวกเขาขับตรงไปอีกแล้วเมื่อเจอแยกด้านหน้าก็ให้เลี้ยวซ้าย คุณแท็บขับรถมุ่งหน้ามาตามที่ GPS มันบอกแต่พอเข้าใกล้จุดที่มันบอกให้เลี้ยว GPS มันกลับคำนวณเส้นทางให้พวกเขาใหม่ แล้วก็แจ้งให้พวกเขาไปเลี้ยวที่แยกต่อไปแทนซึ่งมันก็เป็นแบบนี้อยู่นานจนคุณแท็บรู้สึกว่าเขาขับมาไกลมากๆแล้วและเมื่อมองดูที่สองข้างทางในตอนนั้นมันก็มีแต่ป่าแต่เขาที่เขาเองก็ไม่ค่อยจะคุ้นหน้าค่าตาถนนเส้นนี้มาก่อน คุณแท็บพยายามชำเลืองมองหาป้ายบอกทางตลอดทั้งทางแต่กลับพบว่าถนนเส้นนั้นทั้งเส้นที่พวกเขาขับมากันนั้นมันดันไม่มีป้ายบอกทางให้เห็นเลยแม้แต่ป้ายเดียวอีกทั้งบริเวณขอบถนนข้างทางมันยังมีตะไคร่ขึ้นเกาะเต็มขอบถนนราวกับว่าถนนเส้นนั้นไม่เคยมีคนสัญจรผ่าน เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงที่รถของพวกเขาแล่นอยู่บนทางที่ไม่รู้จักและก็ไม่มีรถสักคันขับสวนพวกเขาเลยแม้แต่คันเดียว คุณแท็บพยายามสาดสายสายตามองหาบ้านคนตามข้างทางจนขับรถต่อมาได้อีกประมาณ10นาทีเขาก็เจอเข้ากับร้านค้าร้านหนึ่งที่ดูคล้ายกับว่าจะเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง คุณแท็บจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปเพื่อหวังที่จะถามทางแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ไม่ทันที่คุณแท็บจะได้จอดรถดีคนที่อยู่ในร้านแห่งนั้นก็ดึงประตูเหล็กม้วนลงมาปิดหน้าร้านพร้อมกับปิดไฟภายในร้านในทันทีจนแฟนของคุณแท็บต้องพูดออกมาประมาณว่าโอ้โหทำไมไร้น้ำใจจังถึงขั้นปิดร้านหนีกันเลยเหรอก่อนที่แฟนของเขาจะลงจากรถแล้วไปร้องเรียกอยู่ที่หน้าร้านแต่ก็ไม่มีวี่แววของเสียงตอบกลับมาแต่อย่างใด หลังจากที่แฟนของเขากลับมาขึ้นรถแล้วคุณแท็บก็ออกรถขับต่อมาตามทางแต่พอขับออกมาได้ประมาณ2กิโล เส้นทางนั้นมันก็เริ่มบีบแคบลงเรื่อยๆจนถนนทั้งสองเลนที่มีไหลทางในตอนแรกมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นถนนแคบๆขนาดที่รถสวนกันลำบาก มีหนำซ้ำ GPS ของคุณแท็บในตอนนั้นก็ไม่สามารถตรวจจับเส้นทางได้อีกแล้วมันเอาแต่แจ้งว่ากำลังโหลดเส้นทางอยู่ลูกเดียว ในตอนนั้นคุณแท็บก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกขับรถย้อนกลับมาทางเดิม เขาบอกว่ามันคล้ายกับมีอะไรบางอย่างมาทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองจะต้องขับมุ่งหน้าไปตามทางต่อ คุณแท็บบอกให้แฟนนำมือถือขึ้นมาเปิดแผนที่ก่อนที่แฟนจะยื่นมือถือออกมาให้เขาดู แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าจุดที่รถของพวกเขาจอดอยู่ในตอนนั้นแผนที่ในมือถือมันกลับแจ้งว่าพวกเขากำลังอยู่กลางอุทยานแห่งหนึ่งครับซึ่งภาพที่ปรากฏอยู่ในแผนที่ก็คือมันไม่มีถนนสักเส้นอยู่ในแผนที่นั่นเลยเหมือนกับว่าพวกเขากำลังขับรถอยู่กลางป่ายังไงอย่างนั้นไม่มีผิด พวกเขาทั้งคู่ถึงกับสติแตกเลยนะครับ ก่อนที่คุณแท็บจะตัดสินใจกลับรถแล้ววกกลับออกมาทางเดิมแล้วพวกเขาก็ต้องประหลาดใจหนักเข้าไปอีก เมื่อขับรถย้อนกลับออกมาได้ประมาณ2กิโลคุณแท็บกลับพบว่าทางที่พวกเขาย้อนกลับออกมานั้นมันไม่ใช่ถนนเส้นเดิมเหมือนกับตอนที่พวกเขาขับมาในตอนแรกสองข้างทางในตอนนั้นมีแต่ป่ารกทึบ กิ่งก้านของต้นไม้ตามข้างทางยื่นเข้ามากีดขวางเส้นทางจนชวนให้ขนหัวลุก เมื่อมองไปที่กระจกหลังก็พบว่าบรรยากาศโดยรอบมันมืดจนมองเห็นแค่แสงไฟท้ายรถของตัวเองก็เท่านั้น คุณแท็บคิดในใจว่า หากเขายังขืนขับตามทางนี้ต่อไปมันคงต้องพาพวกเขาหลงทางเข้าไปในป่าแน่ๆและแล้วสิ่งที่ชวนให้ขนหัวลุกไปมากกว่านั้นก็ได้เกิดขึ้น ขณะที่รถของพวกเขากำลังแล่นอยู่นั้น คุณแท็บกับแฟนก็รู้สึกเหมือนกับว่า มีใครสักคนกำลังเกาะอยู่บนหลังคารถของพวกเขา เสียงเอียดอาร์ตของผิวหนังมนุษย์ที่เสียดสีกับหลังคารถ มันทำให้พวกเขารู้สึกผวากับเสียงที่ได้ยินเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ในบางจังหวะ ยังได้ยินเสียงเหมือนกับสิ่งที่อยู่บนหลังคารถ มันพยายามใช้มือทั้งสองข้างของมันยึดจับเอาไว้ที่ขอบหลังคารถทั้งสองด้านจนมันส่งเสียงดังก๊อกแก๊กออกมาหรือแม้แต่กระทั่งตอนที่รถมันตกหลุมมันก็จะมีเสียงอะไรสักอย่างกระแทกอยู่บนหลังคารถราวกับว่ามีคนไปนอนกางแขนกางขาอยู่ข้างบนนั้นยังไงอย่างนั้นไม่มีผิด ในตอนนั้นบอกได้คำเดียวว่าคุณแท็บถึงกับสติแตก เขายอมรับเลยว่าเขากลัวมากๆก่อนที่เขาจะตัดสินใจจอดรถแล้วคิดว่าตัวเองต้องกลับรถออกมาจากถนนเส้นนั้นเนื่องจากไฟหน้ารถที่สาดส่องไปยังทางข้างหน้า มันเผยให้เขาเห็นว่าทางมันบีบแคบลงเรื่อยๆและดูคล้ายกับว่าจะไปต่อไม่ได้ คุณแท็บตั้งหลักและเตรียมกลับรถออกมาทางเดิมแต่ในจังหวะที่เขากำลังใส่เกียร์ถอยอยู่นั้นมือของเขาก็ไปแตะโดนปุ่มเล่นเพลงของเครื่องเล่นเพลงในรถ แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ เขาบอกว่าเพลงที่มันดังขึ้นมาในตอนนั้น มันเป็น intro ของเพลงพระเจ้าตากซึ่งเขาก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันอาจจะเป็นความบังเอิญของเครื่องเล่นเพลงที่มันเล่นมาจนถึงเพลงพระเจ้าตากพอดีหรือเปล่า ในระหว่างที่คุณแท็บตั้งลำกลับรถอยู่นั้น เพลงมันก็บรรเลงไปจนถึงช่วงที่มีเสียงม้า แต่คุณแท็บกลับรู้สึกว่า เสียงม้าที่เขาได้ยิน มันไม่ได้ดังมาจากลำโพงแค่อย่างเดียวครับ แต่เขากลับได้ยินเสียงม้าดังมาจากข้างนอกรถของเขาทั้งสองฝั่งจริงๆ คือคุณแท็บกล้าสาบานเลยนะครับว่า เขาได้ยินเสียงอย่างนั้นจริงๆ เล่นเอาคุณแท็บขนลุกขนพองขึ้นมาในทันทีเลยล่ะครับ ในตอนนั้นเขายกมือขึ้นไหว้ท่วมหัว ก่อนที่จะอธิษฐานขอพึ่งบุญบารมีของพระเจ้าตากที่เขาเคยนับถือบูชา พร้อมทั้งบอกให้แฟนเพิ่มเสียงเพลงขึ้นให้ดังๆ แล้วเขาก็ขับรถมุ่งหน้ากลับออกมาทางเก่า ซึ่งบรรยากาศความน่ากลัวของเส้นทางมันก็ยังคงอยู่นะครับ ไม่ได้มีทีท่าว่าจะลดลงแต่อย่างใด พวกเขาพยายามขับรถย้อนกลับมา อย่างเส้นทางที่เคยจอดแวะร้านขายวัสดุก่อสร้างในตอนแรก และหลังจากที่เพลงพระเจ้าตากจบลงประมาณ 5 นาที พวกเขาก็เจอกับรถกระบะคันหนึ่งสีขาว จอดเปิดประตูทั้ง4บานเอาไว้อยู่ที่ข้างทางฝั่งขวา ซึ่งลักษณะของรถคันนั้น เขาบอกว่ามันดูคล้ายกับรถที่แต่งเครื่องเสียงเอามากๆ เนื่องจากมีไฟระยิบระยับเต็มคันรถ พร้อมกับเปิดลำโพงเสียงดังกระหึ่ม ในตอนนั้นคุณแท็บก็เกิดความสงสัยขึ้นมานะครับ ว่ารถคันนี้มาจากที่ไหน หรือว่าแถวๆนี้มันจะมีบ้านคน เขาจึงค่อยๆชะลอความเร็วของรถลง แล้วไปจอดเทียบข้างรถคันนั้น ซึ่งคุณแท็บก็ไม่ได้เปิดประตูลงไปจากรถนะครับ และถือว่าเป็นโชคดีของพวกเขา เพราะเมื่อชำเลืองมองเข้าไป มันก็มีคนอยู่ในรถคันนั้นจริงๆ คุณแท็บเลื่อนกระจกรถของเขาลง แล้วก็ถามกับคนที่อยู่ในรถคันนั้นว่า ทางที่จะไปจังหวัดพังงาเนี่ย มันต้องขับไปทางไหน ซึ่งคำตอบที่ได้รับกลับมาก็คือ ให้พวกเขาขับรถตรงไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเจอแยกข้างหน้าก็ให้เลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาเสร็จก็ให้พวกเขาขับตรงไปอย่างเดียว ไม่ต้องเลี้ยวไปทางไหน หลังจากที่คุณแท็บกล่าวขอบคุณคนคนนั้นเรียบร้อยแล้ว เขาก็ขับรถมุ่งหน้าออกมาทันที เขาได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้คนเดียวว่า รถคันนั้นมาจอดเปิดลำโพงอะไรอยู่ข้างทางคันเดียว แต่ด้วยความที่เขาอยากกลับให้ถึงบ้านมากในตอนนั้น เขาจึงไม่อยากเก็บเอาเรื่องพวกนี้มาคิดต่อ พอขับออกมาได้สักพัก เขาก็ไปเจอเข้ากับสามแยกตามที่คนคนนั้นบอกจริงๆ แต่เมื่อมองไปยังทางที่จะต้องเลี้ยวขวา เขากลับพบว่าเส้นทางดังกล่าว มันดูแย่กว่าทางที่พวกเขาหลงเข้าไปในตอนแรกเสียอีก คือทางที่เลี้ยวขวาเข้าไปเนี่ย ถนนตรงนั้นมันจะเป็นทางปูนแคบๆ คล้ายกับว่าเป็นถนนเลนเดียวที่รถสวนกันได้ลำบาก คุณแท็บเกิดความรู้สึกชั่งใจขึ้นมาว่าจะเลี้ยวเข้าไปดีไหม สัญญาณมือถือหรือ GPS อะไรก็ใช้ไม่ได้ ซึ่งแฟนที่นั่งอยู่ข้างๆก็เอาแต่บอกว่าเลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย คุณแท็บจึงตัดสินใจเลี้ยวขวาเข้าไปยังซอยดังกล่าว แล้วเพียงไม่ถึง10 นาทีที่พวกเขาขับต่อมา เขาก็มาโผล่ที่ข้างโรงงานขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง แล้วข้างหน้าถัดออกไปไม่ไกล คุณแท็บก็สังเกตเห็นว่ามันมีร้านค้าร้านอาหารเต็มไปหมด ราวกับว่าพวกเขาหลุดออกมาอยู่อีกมิติหนึ่งเลยก็ว่าได้ พวกเขาทั้งคู่กลับเข้ามาสู่เส้นทางหลักอีกครั้งโดยซอยที่พวกเขาโผล่ออกมานั้นมันจะอยู่ข้างๆตลาดแห่งหนึ่งก่อนที่เขาจะขับรถไปยูเทิร์นตามป้ายบอกทางซึ่งมันก็เป็นป้ายใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนะครับที่บอกว่าจังหวัดภูเก็ตให้ขับไปทางไหนก่อนที่ทั้งคู่จะเดินทางกันต่อและกลับถึงจังหวัดภูเก็ตโดยสวัสดิภาพ แต่บอกได้เลยนะครับว่าคืนนั้นทั้งคืนคุณแท็บกับแฟนถึงขั้นหลับไม่ลงกันเลยทีเดียวคือยังตกอยู่ในอาการช็อกกับเหตุการณ์ที่พวกเขาไปประสบพบเจอมา เช้าวันรุ่งขึ้นคุณแท็บก็ลองมาสำรวจที่บริเวณหลังคารถดูนะครับ แล้วเขาก็ต้องประหลาดใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากพื้นผิวบนหลังคารถของเขามันมีรอยเหมือนกับโดนเล็บแมวข่วนอยู่เต็มหลังคาเลยครับ แล้วที่น่าขนลุกไปมากกว่านั้น คือรอยข่วนที่ว่าเนี่ยมันเป็นรอยที่เกิดขึ้นจาก5นิ้วครับซึ่งไม่ว่าจะดูยังไงมันก็คล้ายกับรอยที่เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์เอามากๆแถมมันยังมีรอยเล็บจิกที่ขอบยางด้านข้างกระจกอีกด้วย 2-3 วันให้หลังคุณแท็บก็ได้มีโอกาสไปทำบุญร่วมกับเพื่อนๆของเขานะครับ และด้วยความสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าเขาจึงถือโอกาสพาเพื่อนๆขับรถกลับมาดูเส้นทางที่เขากับแฟนหลงเข้ามาในคืนนั้นซึ่งตอนที่พวกเขาขับรถมากันเนี่ยมันก็เป็นช่วงกลางวันนะครับ คุณแท็บตั้งต้นที่ซอยข้างตลาดซึ่งพวกเขาโผล่ออกมาในคืนที่เกิดเรื่องแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ พอคุณแท็บขับรถเข้าไปจนสุดซอยเขากลับพบว่าซอยดังกล่าวมันเป็นซอยตันครับ คือคุณแท็บยืนยันเลยนะครับว่าเขามั่นใจและจำไม่ผิดแน่ๆว่าคืนที่เกิดเรื่องเนี่ยเขากับแฟนขับรถโผล่ออกมาจากซอยนั้นจริงๆคุณแท็บบอกว่าซอยดังกล่าวมันจะลึกเข้าไปอีกประมาณ2กิโลซึ่งถ้าหากขับเลยจากโรงงานใหญ่ๆนั้นเข้าไปในซอยสองข้างทางมันจะไม่มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคนเลยแม้แต่หลังเดียวจนกระทั่งขับมาสุดซอยก็จะพบกับบ้านหลังหนึ่งซึ่งคุณแท็บก็ตัดสินใจลงไปถามคนในบ้านหลังนั้นนะครับว่าทางเส้นนี้มันออกไปโผล่ที่ไหนได้บ้างแต่คำตอบที่เขาได้รับกลับมาคนในบ้านหลังนั้นกลับบอกประมาณว่าถนนเส้นนี้เป็นทางตันบ้านแกเนี่ยเป็นหลังสุดท้ายที่อยู่ในซอยนี้ทางออกก็มีแค่ทางที่พวกคุณแท็บขับเข้ามานั่นแหละครับ นอกจากนี้คุณแท็บยังขับรถย้อนกลับไปดูตั้งแต่จุดที่พวกเขาออกมาจากปั๊มน้ำมันนะครับ ซึ่งจุดที่พวกเขาเห็นร้านขายวัสดุก่อสร้างในคืนนั้นมันอยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันออกมาไม่ต่ำกว่า30กิโล ซึ่งมันไกลเอามากๆเลยนะครับแต่เขาบอกว่าความรู้สึกในคืนนั้นมันเหมือนกับเขาขับออกมาจากปั๊มแค่แป๊บเดียว คุณแท็บตัดสินใจจอดรถแล้วลงไปถามคนในร้านขายวัสดุก่อสร้างประมาณว่าทำไมวันนั้นถึงเลือกที่จะปิดร้านหนีพวกเขาซึ่งเจ๊เจ้าของร้านแกก็บอกว่าแกเห็นแล้วล่ะว่ารถของพวกเขาขับเข้ามาแต่ในจังหวะที่รถของพวกเขาขับเข้ามานั้นสุนัขตัวเล็กที่อยู่ในร้านมันก็หอนออกมาพร้อมกันเจ้าของร้านแกเลยรู้สึกกลัวจึงตัดสินใจรีบปิดร้านหนีในทันที คุณแท็บย้อนกลับไปดูยังเส้นทางอื่นที่คิดว่าน่าจะหลงเข้าไปอีกเส้น นั่นก็คือทางเข้าอุทยานแห่งหนึ่งในแถบนั้น ซึ่งมันก็ไม่มีความเป็นไปได้เลย ที่พวกเขาจะหลงเข้าไปได้ง่ายๆ เนื่องจากทางเข้าอุทยานดังกล่าว มันจะต้องขับผ่านรั้วกั้นและด่านอยู่หลายด่าน ซึ่งอย่างน้อยๆก็จะต้องเจอเจ้าหน้าที่อุทยานอยู่บ้าง แต่ในคืนที่เกิดเรื่อง ถนนตลอดทั้งเส้นที่พวกเขาหลงเข้าไป มันก็ไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตให้พวกเขาเห็นเลยแม้แต่น้อย คือทั้งสองข้างทางมันมีแต่ป่ารกทึบเต็มไปหมด นอกจากนี้พวกเขายังขับไปดูยังจุดที่พวกเขาเห็นรถกระบะจอดอยู่ข้างทางนะครับ แล้วพอพวกเขาขับไปดูในตอนกลางวัน คุณแท็บกลับไม่เห็นเส้นทางที่คิดว่าจะมีคนมาจอดรถอยู่ข้างทางกลางดึกแบบนั้นได้เลย ก่อนที่คุณแท็บกับแฟนจะฉงนใจคิดขึ้นมาได้ว่า คนที่อยู่ในรถและบอกทางพวกเขาในคืนนั้น เขานุ่งขาวห่มขาว คือใส่เสื้อสีขาวแล้วก็สวมกางเกงสีขาว ซึ่งมันดูย้อนแย้งกับรถที่คนคนนั้นขับเป็นอย่างมาก อีกทั้งประเด็นเรื่องเวลาที่คุณแท็บกับแฟนหลงเข้าไปอยู่ในเส้นทางดังกล่าว คือถ้านับคร่าวๆ พวกเขาหลงทางกันมาตั้งแต่ช่วง1 ทุ่ม และออกจากจุดนั้นได้ประมาณ5 ทุ่มกว่าๆ นั่นแปลว่าพวกเขาหลงอยู่ในนั้นเกือบๆจะ5 ชั่วโมงได้เลย และเมื่อเปรียบเทียบเวลากับระยะทางแล้วก็น้ำมันที่พวกเขาใช้ไป มันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลกันสักเท่าไหร่ ส่วนเรื่องของเพลงพระเจ้าตากที่ดังขึ้นมาพอดีในตอนนั้น มันก็มีความเป็นไปได้ยากมากๆ เพราะ DVD เพลงของคุณแท็บมันจะบรรจุเพลงอยู่ตั้งหลายเพลง แถมแฟนคุณแท็บยังบอกอีกว่า พวกเขานำแผ่น DVD เพลงเข้าเครื่องเล่นก่อนออกจากปั๊ม พอมันเล่นเพลงมาได้สักหน่อย พวกเขาก็กดให้เครื่องมันหยุดเล่น เนื่องจากกังวลเรื่องการหลงทางอยู่ในตอนนั้น แล้วเพลงพระเจ้าตากที่ดังขึ้นมันดังขึ้นมาได้อย่างไรกัน คุณแท็บกับแฟนพยายามลองนึกทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าทำไมพวกเขาถึงได้ไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ จนกระทั่งมานึกขึ้นได้ว่า สาเหตุทั้งหมดมันอาจจะเกิดมาจากปากของคุณแท็บเอง ที่ดันไปแซวผู้หญิง4 คนที่เขาเห็นที่ปั๊ม ว่าผู้หญิงเหล่านั้นเหมือนโคโยตี้ หน้าตาก็ดี ทำไมมาทำงานที่นี่แบบนี้อะไรทำนองนั้น แล้วนอกจากนี้ แฟนของคุณแท็บยังบอกอีกนะครับว่า ตอนที่เดินสวนผู้หญิงกลุ่มนั้นออกมาจากห้องน้ำแฟนเขาเห็นผู้หญิงแค่3 คน แต่คุณแท็บกลับเห็นว่ามีผู้หญิง4 คน และเขาก็คาดว่าแฟนของเขาคงจะมองไม่เห็นผู้หญิงคนที่แต่งตัวแปลกๆ และสวมอะไรเอาไว้อยู่ที่หัวแน่นอน มันจึงทำให้คุณแท็บคิดว่าสิ่งที่ตามพวกเขาไป และทำให้พวกเขาหลงทางในคืนนั้น อาจจะเป็นผู้หญิงคนที่แฟนของเขามองไม่เห็นก็เป็นได้ ซึ่งทางที่พวกเขาหลงเข้าไป คุณแท็บบอกว่าหากเขาไม่มีสติในการขับรถดีๆ เขาอาจจะขับรถตกเหวไปแล้ว เนื่องจากเส้นทางในอุทยานที่หลงเข้าไปนั้น มันมีสภาพเป็นป่าเขาและเป็นเหวลึกอยู่ข้างทางเต็มไปหมด ซึ่งผมเองต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากๆอีกทั้งน้ำเสียงในตอนที่คุณแท็บเล่ามันก็ทำให้รับรู้ได้ถึงความกลัวที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเลยนะครับ และหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณแท็บแล้วจังหวะที่คุณแท็บบอกว่าพวกเขาหลงอยู่กลางอุทยานเนี่ยผมนี่ถึงกับขนลุกขึ้นมาเลยนะครับ คือหลับตาแล้วลองนึกภาพตามดูมันสยองขวัญจริงๆนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเขามากๆที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาจนพวกเขาสามารถเดินทางไปถึงที่หมายปลายทางได้ตลอดรอดฝั่ง แล้วผมก็มาลองนึกเล่นๆดูนะครับ ว่าถ้าคุณแท็บไม่ไปทักผู้หญิงกลุ่มนั้นที่ปั๊มแล้วสิ่งที่มองไม่เห็นมันตามผู้หญิงกลุ่มนั้นไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องไม่ดีมันจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงกลุ่มนั้นหรือเปล่าเอาเป็นว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ฟังจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ